ก็ต้องขอกลับสวัสดีท่านผู้ชม นะครับ ในวันนี้เราอยู่กับเรานะผมแพนกวินจักรพรรดินะฮะเปลี่ยนชื่อบ่อยเหลือเกินเนอะ แปดล้านปีก็แบบเปลี่ยนประมาณสองพันแสน สองพันหมื่นล้านรอบ ซึ่งในวันนี้นะผม ผมนะคะจะมารับบทเป็น หมาสามหัวกันทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ย มึงโม้หรือเปล่าวะโม้อะไรอ่ะดู อืมก็คนแบบมันฆ่าบอสได้อะครับแล้วมันก็แบบได้มาอ่ะเนาะอืมแต่คนอื่นก็มีนะทุกคน ไม่ใช่ผมคนเดียวนะที่มีอะคนอื่นก็มีเว้ย ดังนั้น ไม่ต้องขิงผม เอ้ยไม่ใช่ ดังนั้นนะคะไม่ต้องมาด่าผมเลยเพราะคนอื่นก็มี เชื่อดิแมปอื่นมันก็มีเว้ยเลเวลว่ามันพันสามมันก็มี มีหมดอะ เออมังกรมังกรจตุระอาชามันยังมีเลเวลที่ผมยังไม่มี เออคนนี้ไม่เขาคนในแบบนี้เขาเทพกันนะ เออไอพวกที่เล่น map เนี้ยไม่เป็นอะอย่ามาเล่นเลย นะ map เนี้ยเขาเล่นไว้สำหรับคนเทพ นะครับ แบบเนี้ยเขาให้คนเทพเล่นกันไอ้น้อง ใจเบ้า ผมว่าไอ้ร่างที่ผมควรจะเป็นคือร่างนี้ เออทุกคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะเพราะว่า ก็ก็หน้าปกผมไงหน้าปกช่องผมอะ เออเพราะว่าผมเคยอัดคลิปด้วยร่างนี้ไปแล้วนะฮะ ใช่ แล้วก็ร่างสองของผมนะครับนั่นก็คือ ร่างสองของผมนะคือตัวเฮนั่นเองก็คือตัวเฮลาวานะนี่ ตัวเฮลาวานะเป็นร่างสอง นะครับซึ่งระดับความโหดของมันจะเพิ่มขึ้นมานิดนึง นะครับแล้วก็น่ากลัวนิดนึงด้วย เออใครๆเขาก็รู้กันดีครับว่า ตัวเฮแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตัวเงินตัวทองแต่ถ้าเรียกในภาษาอีกภาษาหนึ่งนะคะก็คือ ตัวเจี้ยนะคะผม ไม่กล้าใส่หอยหีบ <laughs> ผมรู้เลยใส่ไปแล้วโดนแม่ด่าชัวร์ นะใช้จอจานแทนละกัน ส่วนร่างสุดท้ายนะคะก็คืออย่างที่รู้กันดีครับมันจะเป็นตัวอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากหมาสามหัว นะครับ ผมเชื่อนะคะว่าทุกคนเนี่ยต้องเคยได้ยินมาจากตำนานกรีกหรือว่าช่องของพี่ จำไม่ได้ว่าชื่อช่องชื่อช่องพี่เขาชื่อชื่อชื่ออะไรวะ อ่ะช่างมันเถอะ ซึ่งอันนี้นะคะหลังจากที่ผมไปดูพี่เขาอัดคลิปแบบนี้มาเนี่ย มันก็มีไอหมาสามหัวตัวนี้นะคะที่ผมรู้มาเพราะว่าพี่เขาเต็มๆเลย นะเป็นคนดังซะด้วย นะแต่ผมจำชื่อช่องพี่เขาไม่ได้ เอ้ยพี่โอเคยูไลท์หรือเปล่า น่าจะใช่แหละผมก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วมันผ่านมากี่ปีแล้ววะ สามปีแล้วมั้ง นี่ไงทุกคนพ่อผมซึ่งหมาสามหัวนะคะก็คือ ผู้ดูแลประตูนรกนะครับของเทพองค์ที่สามในโบราณกรีกนะครับผม เป็นอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ สัตว์เลี้ยงนะฮะ ที่ไว้เฝ้าประตูนรกนะครับการที่จะเข้าไปในประตูนรกเนี่ยง่ายๆนะทุกคนแค่เดินเข้าไปเลยนะฮะแต่ถ้าใครจะเป็นใครเป็นวิญญาณแล้วจะออกมาจากที่นั่นเนี่ย จะโดนเจ้าหมาสามหัวตัวนี้นะฮะ ฉีกกระชากวิญญาณจนวิญญาณแตกสลายหายไปเลยนะครับผม อันนี้สาระนะทุกคนสาระนะเป็นแบบตำนานของโบราณกรีกนะครับผมผมได้ยินมาอย่างเงี้ยทุกคนมันก็คือแบบเป็นอ่าหมาสามหัวนะฮะที่ คอยดูแลผู้เฝ้าประตูนรกนะฮะหรือว่าเฝ้าประตูนรกนั่นเอง สำหรับใครที่เป็นวิญญาณนะผมแล้วจะออกมาจากที่นั่นเนี่ย ก็จะโดนเจ้าหมาสามหัวตัวนี้นะครับผมฉีกกระชากวิญญาณนะ เออ หรือแบบกัดกินวิญญาณอะไรประมาณนี้นะครับผม ถ้าที่ผมจำได้นะมันจะเป็นแบบ อืม ผมคิดว่านะมันไม่ควรไปเฝ้าประตูนรกอะ่ะมันควรจะเฝ้าแบบวิญญาณเลยอะทุกคนจะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะฮะ เพราะว่าวิญญาณบางตัวมันก็แข็งแกร่งเลยแบบเป็นวิญญาณที่นรกไม่สามารถควบคุมได้ก็ให้หมาตัวนี้จัดการนะผม แบบเหมือนเป็นผู้คุมวิญญาณแทนยมทูตอะ โอ้มันจะดีที่สุดนะฮะ เผื่อมีวิญญาณบางตัวนะคะผม ที่แบบว่าแข็งแกร่งอะเออแต่ส่วนใหญ่ไม่มีหรอกครับเพราะว่าวิญญาณในนรกเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีแบบ โบราณเลยแบบ ถ้าจะมีวิชาอาคมพอลงไปในนรกอะ ไอ้พวกนั้นนะคะก็จะไม่มีอาคมละ นะครับ แต่ถ้ามีเศษเสี้ยวอาคมสามารถหลุดออกมาจากนรกได้เนี่ยก็สามารถให้หมาตัวนี้จัดการได้เลยนะครับ อันนี้ผมเชื่อนะ เออผมคิดอย่างนี้นะอย่าว่าผมนะ ถ้าผิดก็ขออภัยฮะเพราะว่าผมคิดมันคือความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ ใครไม่เชื่อผมไม่ได้ห้าม ครับ แต่เรื่องที่ผมอยากให้ไอหมาสามหัวตัวนี้ไปเป็นผู้เฝ้านะผู้เฝ้าวิญญาณอ่ะอันนี้จริงนะเพราะว่าแบบเฝ้าประตูนรกอย่างเดียวนานๆทีจะมีดวงวิญญาณลงมา เออคนบาปทั้งนั้น สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณมังกร ผมขอตบหน่อย วิ่งแล้ว โอเคท่านผู้ชม ยุ่ง ซึ่งผมจะมาทำภารกิจกันนะครับ ก็คือภารกิจรับวิญญาณคนชั่วลงนรกนะครับผม ผมต้องใช้ร่างทูต อันนี้นะครับเป็นร่างสันตินะครับผม ถ้าทำผมไม่พอใจเตรียมตัวแบบเตรียมตัววิ่งได้เลยครับ ผมจะออกตะเลน ผมจะออกตะเวนหาทั่วแมปเลย เห็นเปล่า พูดอะก็มีความชั่วร้ายนะเว้ย อืม แต่ผมอยากจะรู้จังเลยว่า พี่คัชชาเคยเล่นแบบนี้หรือเปล่า เออ พี่คัชชาเขาไม่น่าจะเคยเล่นนะ เออ ใครมันจะไปเคยเล่นล่ะ แมปนี้เป็นแมปที่ มีสาระนิดนึงนะผม เพราะว่า สิ่งที่เป็นสาระเลยนะคะ เขาจะให้เรารู้จักกับ แบบให้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์อื่นๆนะผม บางตัวก็เป็นตัวการ์ตูนนะครับผม ที่ถูกเอามาทำเป็นสัตว์ในนี้นะครับผม เช่น อ่ะ Black Panther บ้างละนี่ อันที่สองเลย นะครับ หมาสามหัวผู้เฝ้าประตูนรกบ้างล่ะนะครับ ไดโนเสาร์จากเรื่องไดโนเสาร์บ้างล่ะที่เป็นลูกไดโนเสาร์นะฮะสามารถโตได้เหมือนกัน นะ เออ มังกร จากเรื่องเป็นหนังจากเรื่อง มังกรบ้างล่ะนะครับ อืม แต่ผมมั่นใจเลยนะครับว่า ทุกคนคงรู้จักไอ้หนังพวกนี้กันหมดแล้วแหละนะฮะแต่บางคนอาจจะไม่รู้จักนะฮะเพราะว่าไม่เคยดู นะครับ ตอนนี้ผมยังหาคนบาปไม่ได้สักคนเลยเอาเป็นว่านะฮะเดี๋ยวครั้งหน้านะผม เราเนี่ยจะพาทุกๆคนนะครับมาแบบ มาทำความรู้จักนะครับกับสัตว์ทุกๆตัวกันนะผม ซึ่งบางตัวผมก็ไม่รู้จักนะแต่บางตัวรู้จักนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะผมรู้จักหมดเลยแหละเนี่ยแมงมุมไดโนเสาร์หมาแมว ลูกแมวบ้างอะไรประมาณนี้นะรู้จักหมด นะครับ อันนี้ก็คือหมาป่าเอ้ยไม่ใช่มันคือจิ้งจอกเก้าหางนะครับที่ไม่ใช่เก้าหางนะครับจากเรื่องการ์ตูนเรื่องนารูโตะนะครับผม นินจาจอมคาถานะครับ ส่วนใหญ่ผมรู้หมดเลยนะฮะกระต่ายเสือนะทุกคนก็คงจะรู้จักกันหมดแล้วนะครับผม ก็ไม่มีใครไม่รู้จักหรอกฮะการ์ตูนพวกนี้มันดังจะตายนะฮะ อ่า เสือตัวเมียบ้างล่ะ อันนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในราชสีห์เหมือนกันนะผมแต่เป็นราชสีห์ตัวเมียนะครับ อ่ะม้าบ้างล่ะอ่ะผมรู้หมดนะฮะ แต่สิ่งที่ผมแบบ ค่อนข้างไม่ชอบใจเลยนะครับ กับแบบเนี้ย คือไอสังคมงูในแบบเนี้ย เออไม่ใช่ไม่ใช่สังคมเกมนะทุกคนสังคมในแบบนี้นะฮะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผม ถึงแม้ว่าจะได้เพื่อนนะฮะ แต่อย่างน้อยมันก็ต้องมีศัตรูบ้างล่ะ แบบไล่กระทืบกันบ้างล่ะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้สำหรับคนที่เล่นแบบนี้นะครับ และพลังลบเยอะๆเรามาดูคลิปเนี้ย คุณช่วยลดเดือใส่พวกนี้ลงหน่อยนะครับ มันไม่ดี โอเคท่านผู้ชมก็สำหรับวันนี้นะฮะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ คลิปจะสั้นไปไหนเนี่ยเก้านาที โอ้ คนอื่นเขาอัดประมาณสิบเก้านาทีสิบหกนาทีหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหนึ่งร้อยวันบ้างละโอ้ สามสิบสามชั่วโมง เยี่ยม โอเคท่านผู้ชมก็สำหรับวันนี้มีไปดูกันเลยบ๊ายบาย